วันนี้ก็เข้ามาติดตามลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าขายดีไหมมีอะไรอยากให้เราช่วยแก้ปัญหาไหมปรากฏว่าไม่มีเลย ขายดีมากนะครับเจ๊ขายได้วันเท่าไหร่ครับ
ขายได้วันละ สองหมื่น บวกอะค่ะ
สองหมื่นบวกบางวันมีที่ฟิกสามเนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเยี่ยมชมร้านลูกค้านะครับ หลังจากที่เปิดร้านไป จริงๆก็มีโอกาสได้เข้ามาหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาคุยกับตัวเจ๊หน่อยเองนะครับ ก็เป็นเจ้าของร้านมารวยเคลนนะครับ หรือว่าสตังค์ยี่สิบบาท by มารวยนะครับ ที่เราบอกว่าเปิดไซส์ XL ไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า feedback จากลูกค้าเปิดไปแล้วเป็นยังไงขายดีไหมนะครับ แล้วก็ปัญหาที่พบในการบริหารมีอะไรบ้าง มีอะไรอยากแนะนำคนที่อยากเปิดร้าน ยี่สิบ บาทแบบนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับขอเดินดูร้านหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีไอ้ที่ซักผ้าด้วย อย่างนี้มันจะดูแบบเย็นๆน่าเข้านะ อบสี่สิบ ลงทุนอย่างดีเลยนะครับเนี่ย มีน้ำยาด้วย น้ำยาซักผ้า ปรับผ้านุ่ม นี่ก็ตู้แลกเหรียญครบๆเลยนะครับ ของเยอะกว่าเดิมอีกครับเนี่ยโอ้โห ของเยอะมาก เยอะกว่าเดิมนะ ขายดีขึ้น ก็ของเยอะขึ้นนะ ตามปกติ ร้านก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ ร้านค่อนข้างสะอาดเหมือนเดิมเลยนะ จานชามเต็มๆเลย แน่นๆเลย ของชำก็มีของเยอะขึ้นจริงๆ เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าดูครับว่าขายได้วันเท่าไหร่นะสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่ร้านสตางค์ยี่สิบบายมารวยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
นี่เจ๊กนกรัตน์นะครับก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากที่เราเอ่อได้ได้คุยกันรอบที่แล้วตอนเปิดร้านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาติดตามลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าขายดีไหมมีอะไรอยากให้เราช่วยแก้ปัญหาไหมปรากฏว่าไม่มีเลย ขายดีมากนะครับเจ๊ขายได้วันเท่าไหร่ครับ
ขายได้วันละ สองหมื่น บวกอะค่ะ
สองหมื่นบวกบางวันมีที่ฟิกสามเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะด้วยว่าตรงนี้มันครบด้วยหรือเปล่าครับเจ๊ตอนนี้ทำอะไรเพิ่มไปบ้างครับ
ใช่ ก็ทำร้านซักผ้าค่ะ ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ แล้วก็มีร้านกาแฟค่ะ
อ่า
ค่ะ โปรเจกต์ต่อไปก็
นี่นะครับ ร้านซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็ร้านกาแฟสดนะครับ
<chuckles>
ล่าสุดจะทำอะไรครับ
ก็ทำเป็นร้านเสริมสวยเพิ่ม <chuckles>
โอ้โห ร้านเสริมสวยนะครับ ก็ร้านเสริมสวยจะเป็นตรงโน้น
อือฮึ
นะครับ ส่วนร้านกาแฟก็จะย้ายมาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวโปรโมทให้เจ๊เลย ร้านกาแฟตรงนี้จะพิเศษยังไงครับ
มีแบบว่ามีที่นั่งให้ลูกค้าได้แบบว่า ร ไม่ ไม่ร้อนอะค่ะ เย็น
พิเศษคือจะมีที่นั่งให้ลูกค้าติดแอร์ด้วยไหมครับ
<chuckles> ๆค่ะรอติดแอร์ค่ะ <chuckles>
ติดแอร์ด้วยนะครับ ก็มาตรงนี้จบเลย มาซักผ้ากินกาแฟรอ ก็มาซื้อของใช้รอ นี่มีน้ำด้วยนะ มีโชห่วยด้วยนะ
ค่ะ ใช่
มีโชห่วยบางส่วนด้วยนะครับ คือมาที่เนี่ยมันจบสุดแล้วนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับเจ๊
ค่ะ ซอยข้างวัดทองจันทร์น่ะค่ะตรงคลองสาม
วัดทองจันทร์ อันนี้มันเขตเขตอะไรครับเจ๊
เขต เอ่อ วังน้อยค่ะ อยุธยา
เขตวังน้อยอยุธยานะครับ แต่เอาจริงๆมันก็จากคลองหลวงคลองสามเนี่ยตรงมา
ตรงมาค่ะ
ก็ถึงแล้ว
คนละฝั่งคลอง
นะครับ ก็ถือว่าใกล้นะ
ค่ะ
ทีนี้เห็นคนให้ความสนใจร้านเจ๊เยอะ แล้วยิ่งบอกว่าเจ๊ขายดีเนี่ยนะครับเขาก็อยากรู้เทคนิคเคล็ดลับกันว่าทำไมถึงขายดี เจ๊ทำยังไงครับร้านยี่สิบถึงขายดีขนาดนี้
ร้าน ยี่สิบ บาทค่ะ สต๊อกต้องแน่นน่ะค่ะ ของต้องมีครบค่ะ เดินมาถึงจุดนี้ถามว่ามีอะไรมั่ง ก็ต้องมีทุกอย่างอะค่ะ ถึงจะขายดี
หนึ่งสต็อกแน่น
ค่ะ
ของครบมีทุกอย่าง
ค่ะ
ถึงจะขายดีอะไรไม่มีก็จะไปหามาลูกค้าถามอะไรก็ไปหามาอย่างนั้นเลยไหมครับ
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
อ๋อ อย่างที่สองมีอะไรเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
<chuckles> พนักงานค่ะ ดูแลลูกค้าต้องเป็นอย่างดีอะค่ะ ลูกค้าถามอะไรตอบได้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็พาลูกค้าไปเดินดูสินค้าที่ลูกค้าต้องการน่ะค่ะ
อ๋อพนักงานดูแลลูกค้าดี
ค่ะ
หาอะไรไม่เจอ
ถาม
ไปถามไปหาให้เลย
ใช่ค่ะ ประมาณ
อ๋อแล้วเจ๊ใช้พนักงานเยอะไหมครับเนี่ย
พนักงาน สี่ คนค่ะ มี สี่ คน
ครับ
แบ่งเป็น สอง กะ
สองกะ
กะกะบ่ายกับกะเช้า เพราะว่าร้านเลิก
อืม
สามทุ่ม
โอ้โห
ค่ะ ปิด สามทุ่ม
เปิดกี่โมงครับ
เปิด เจ็ดโมงค่ะ ปิด สามทุ่ม
เปิดเจ็ดโมงปิดสามทุ่ม
ก็เลย ใช่ค่ะ
แล้วเงินมันจะไปไหนอะเจ๊ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ
<chuckles> ค่ะ
มีทั้งรถเครนแล้วร้อยแปดช็อปไม่นับนะ
เราก็ไม่นับร้อยแฟรนไชส์ค่ะ
ร้อยแปดช็อปอีกร้านกาแฟซักผ้า
ค่ะ
เสริมสวยมาอีกแล้วล่าสุดนี่ร้านอาหารครับทุกคน
<chuckles> ลาบ ลาบยโส
ร้านลาบ
<laughs>
นะครับร้านลาบอยู่ด้านหน้าก็คือตรงนี้ all in one ครบจบทุกอย่างนะครับก็ถ้าใครสนใจอยากอยากเปิดร้านแบบเจ๊กนกรัตน์นะครับก็ติดต่อทางทัดดาวได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ